บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุขุสุขคนกับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนา ของอาจารย์ไก่วันศุกร์ที่ 17 ตุลา2568 กันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือผลลาวพัฒนา เมื่อวันพุธที่15ได้อพี่น้อง เลขบนมันออกกัน 152 เลขล่างก็คือ 91นะพี่น้องเด้อ ของอาจารย์ไก่นี่เลขวิ่งเข่าตัวร่องจับคู่กับเข่าตัวร่อง เพิ่นเป็นเน้น7พุ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นเน้น7พุ่นนะ เข่าตัวร่อง เลขออก91ของเพิ่นเป็น19เข่าตัวกลับ เพราะว่าเลขเพิ่นก็บนล่างไปกลับนะพี่น้องเนี่ยเข่า เลขวิ่งกับเข่าตัวร่องเห็นบ่ เลขวิ่งกับเข่าตัวร่องจับคู่กับเข่าตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะ เลขมันออก91เข่าตัวร่องนะพี่น้องเนาะเข่าตัวร่องก็บอกว่าเข่าตัวร่อง วงกลมให้เห็นเลย บ่ได้เข่าตัวเน้นบ่ได้เข่าตัวเด่นเพิ่นไปเน้นติด7แล้วนะ ตัวเพิ่นเน้น วันศุกร์ 17 ตุลา68 อาจารย์ไก่ วิ่งบนล่าง ยังได้หนึ่ง หนึ่งกับเก้าอยู่พี่น้อง เก้ากับหนึ่ง หนึ่งกับเก้าสิมานำกันบ่ สิมานำกันอีกบ่ คือ 39 บ่ 39 ก็มาสองมื้อติด เพิ่นเน้นหนึ่ง เด่นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่ 12 งวดที่แล้วก็ยังมี 12 งวดนี้ยังมี 12 อีก 13 14 13 14 15 17 ถ้าพี่น้องมักหลักหนึ่งก็รูดโลดพี่น้อง คือบ่มี 16 61 สิบ่มาตามรัฐบาลไทยบ่ 61 คือจับข้าม 61 พี่น้อง หรือว่าจั่งใด มันเคยเปลี่ยนอยู่เด้ เคยมาอยู่เด้ รัฐบาลไทยออกกัน 96 กับ 61 92 93 94 95 เก้าคู่คือเก่าพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บ่เคยตัดพร้อม ให้มาจัดให้ชุดเต็มเลย เก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับ <coughs> ส่วนเลขสามตัวนี่แม่น 014 094 <coughs> งวดที่แล้วคือเน้นติด 7 หมด ว่าแม่นมัก 7 คักๆ บ่มา งวดนี้มันเน้นติดทั้ง 1 ทั้ง 9 ตัวนี้ ส่วนตัวเน้นนี่ 14 94 94 สิโง่ขึ้นมาอีกบ่ วันศุกร์ที่ 17 ตุลา 2568 ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่วิ่งบนล่าง 1 กับ 9 เน้นที่ 1 จับคู่ 1 12 13 14 15 17 92 93 94 95 เพิ่นเน้น 14 94 เลขสามตัวนี่คือ 014 094 แล้วพี่น้องนะ แคปหน้าจอครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม